โอ้คนเป่าสั้น
เอา
โอ้ บางคนคนเป่าเนื้อนี่เลย ซ้ายไหลลง <laughs> จากปาก โอ้ย
โอ้โห น้ำแรงมากครับน้ำโอ้โห พุ่งสูงยันถึงปลายยอดยางเลยครับ เยอะมากครับน้ำเยอะมาก
สบายแล้วทุเรียนไม่ตาย
โอ้โหสุดยอดมากครับ เจอตาน้ำใหญ่ครับ เครื่องเจาะนี้ มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอสตึก มาไกลมาก เป็นเครื่องเจาะระบบ ลมนะครับใช้ลม ไม่ใช่ระบบน้ำวน
ไม่จะมาจัดน้ำโต๊ะ
ดูครับดูความแรงของน้ำ พุ่งขึ้นมาจาก ใต้ผิวดิน ดูครับดูครับ ความลึก60 เมตรนะครับความลึก เกินนั้นไม่ได้เกินนั้นก็อาจจะ เป็นน้ำกร่อยมาก โอ้ พอเดี๋ยวเขาเสือไปเลยเนาะ
เป่า ให้มันหมดสิ้นดิ
นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ
ล้างบ่อ
นี่คือขั้นตอนการ ล้างบ่อ
ล้างบ่อ
ข้างล่างนะครับ นี่คือน้ำที่ เป่าขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ ระยะการเป่า ก็จะอยู่ประมาณสัก 20 ถึง 30 นาที ก็ยังไม่หมดนะครับน้ำ ถือว่าโอเคนะครับ ได้น้ำขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว น่าจะพอใช้อยู่ ในการ ทำ การเกษตร นี่ครับ นี่ครับ ถ้าเป่า 5 6 7 นาที 10 นาทีอย่างนี้ยังน้ำยังไม่หมดเนี่ยแสดงว่า ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ครับ ช่างเจาะของเราก็ มาจาก จังหวัดสุรินทร์นะครับ มาจากจังหวัดสุรินทร์ อำเภอสตึกครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ พีซีช่างเจาะน้ำบาดาล อำเภอสตึก ครับก็เป็นว่า เสร็จสิ้นเรียบร้อย ในการล้างบ่อ